สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าเปิดปิดแสงสีขอบจอ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีให้เล่นใน vivo Z7x ใน vivo เครื่องอื่นน่าจะมีนะ เหมือนเคยเห็นผ่านตาอยู่แต่ไม่ได้ทำจริงจังอันนี้มาทำจริงจังให้ดูว่าแสงสีขอบจอมันเป็นยังไงอันนี้มันจะเป็นแสงสีขอบจอ 2 แบบ <coughs> ให้เราได้เลือกคือเวลามีใครโทรเข้า หรือแอปมีการแจ้งเตือนอะไรขึ้นมา มันจะมีแสงที่ขอบจอ มันจะเป็นแบบไหนไปดูแล้วไปตั้งค่าเปิดตั้งค่าปิดกันตรงไหน ก็เข้าไปดูในตั้งค่าสิจ้านี่เข้าไปในตั้งค่า หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างสักหน่อยหนึ่งแล้วไปเลือกคำว่าเอฟเฟกต์แบบ dynamic ตรงนี้นี่กดลงไป อ้าวมาที่พี่อย่าทำให้อายโอเคแล้วเราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์แสงโดยรอบนี่มันเป็นแสงขอบจอเนาะนี่กดลงไปตรงนี้ถ้าอยากจะปิดให้มันเป็นสีเทาอย่างนี้ก็คือปิด แต่ถ้าอยากจะเปิดก็กดให้มันเปิดขึ้นมา ของผมตั้ง สีอะไรอะสี ตั้งไว้เป็นสีเขียวเปลี่ยนสีได้โอเคช่างมันเถอะเอามาก็เปิดให้มันขึ้นมาแล้วมันจะมีเรื่องอะไรเรื่องกำหนดเวลาเองได้ด้วยนะอยากให้มันมีแสงมีสีในเวลาไหนอันนี้เช่นแบบกลางวันไม่ต้องกลางคืนอย่างเดียวอะไรเงี้ยตั้งเวลาได้อันเนี้ยโอ้ละเอียดละเอียดเลยไม่รู้จะละเอียดไปไหน แล้วก็จะมีแบบสายโทรเข้าจะให้มีแสงสีไหมถ้าให้มีแสงสีก็นี่เลย กดลงไปอยากให้มีแบบไหนมันเป็น2แบบนะ อันเนี้ยเป็นแสงสีแบบขอบจอนี่ก็กดลงไปดูก็จะเห็นว่าเนี่ยจึ๊บ เห็นไหมแสงคุณจะเห็นแสงที่ขอบจอนะมันวิ่ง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 เนี่ยนะพี่นะสังเกตนิดนึงจึ๊บ มันจะเป็นแสงขอบจอแบบนี้เลือกได้นะพี่เนี่ยมันเลือกได้เนี่ยมีให้คุณเลือกแล้วก็จะมีแบบตรงนี้มันเลือกไว้เป็นสีรุ้งเนาะแล้วก็มีสี นี่ก็จางเกินแล้วก็เขียวปี แล้วก็จะมีให้คุณเลือกสีด้วยแหมไปเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ยให้คุณเลือกสีด้วยคุณอยากได้สีไหน นะ ถ้าเป็นสีชมพูเป็นยังไงนำไปใช้มันก็จะเป็นสีชมพูสีแดง สีแดงแดงสินะมันก็จะแดงแดงขึ้นไปให้คุณเห็นอย่างนั้นนะแล้วก็จะมีความโปร่งความกว้างอะไรสารพัดเนี่ยนะพี่นะอยากให้มันกว้างมันแคบแค่ไหนนี่ให้มันกว้างมากๆคุณก็มันลูดไอ้ตรงเนี้ยให้มันมาตรงนี้มันก็จะกว้างมากเวลามันมีแสงมีสีขึ้นมาคุณก็สังเกตเห็นว่าโอ้โห <laughs> อยากให้เล็กๆหน่อยก็ลงไปอยู่ขอบๆตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นเล็กๆเป็นแสงขึ้นมาแวบเวลามีใครโทรเข้ามามันจะเป็นกรอบสีอย่างเงี้ยขึ้นมาให้คุณได้เห็น <coughs> อาจจะมีความรู้สึกว่ามันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งก็มันก็ใช่อะนะ <laughs> แล้วแต่พี่ชอบเลย แล้วแต่ชอบเลยอยากให้กลางๆก็แล้วกันอย่าให้เยอะเกินไปแล้วก็เลือกสีเหรอ ถ้าเป็นสีฟ้า ก็ฟ้าอมเขียวๆถ้าเป็นสีเขียว เขียวเขียวสิเขียวเขียวปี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  <laughs> ก็เลือกเอาเราก็เลือกถ้าอยากได้เอากำหนดได้แล้วก็กดนำไปใช้เลือกเลยนำไปใช้แล้วก็กดย้อนกลับออกไปแล้วเราก็จะไปเลือกข้างล่างมันจะมีเรื่องการแจ้งเตือน ในการแจ้งเตือนจะมีด้วยไหมประเภทแบบ หน้าจอกำลังดับอยู่อย่างเงี้ยมีการแจ้งเตือนเช่นมีเมลเข้ามามีไลน์เข้ามามีเฟซแจ้งเตือนเข้ามา <coughs> แสงขอบจอนี่มันก็จะสว่างขึ้นไหมคุณได้เห็นเป็นสีเอาไหมไม่เอาปิด <laughs> โอเคไหมแต่ถ้าเอาก็เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาก็จะมีเรื่อง จะให้เตือนแอปอะไรบ้าง โอ้โหเลือกแอปเลยอยากได้แอปไหนอะไรเงี้ยคุณก็กดเข้าไปมันก็เลือกแอปได้นี่มันเปิดทุกอันเนี่ยนี่เปิดทั้งหมดเนาะคุณก็ ไปเลือกเอาแล้วกันพี่นะพี่ก็ไปกดให้มันเป็นสีเขียวๆขึ้นมาถ้าพี่ตั้งเป็นสีฟ้าไว้ก็สีฟ้าๆขึ้นมาให้มันทำงานอ่ะง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากมายแล้วก็จะมี แบ่งแยกกันระหว่าง เอฟเฟกต์ของการแจ้งเตือนขอบจอแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีให้คุณเลือกแบ่งเป็น2แบบแบบแรกก็คือแบบ โทรเข้าแบบสายโทรเรียกเข้าหรือว่าจะเป็นแบบเอฟเฟกต์กับการแจ้งเตือนมันแยกออกจากกันได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ เดียวกันโอเคไหมกดลงไปเนี่ยมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละแต่ <laughs> เดี๋ยวว่าคุณสามารถเลือกเป็นแบบอื่นได้เช่นอันนี้เราอาจจะเลือกเป็นสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็สามารถปรับได้ พี่แล้วสีทำไมไม่ให้ปรับ <laughs> อ๋อมันเป็นสีรุ้งแล้วไม่ให้ปรับสีโอเคถ้ามันเป็นสีรุ้งแล้วไม่ให้ปรับสีถ้าเป็นสีโทนเฉยๆอย่างเงี้ยเนี่ยสว่างอย่างงี้เฉยๆนี่ก็จะให้ปรับสีได้แต่ถ้าเป็นสีรุ้งงี้ไม่ให้ปรับโอเคไหมก็เลือกเอาก็แล้วกันก็จะ มีระยะเวลาด้วยในการแจ้งเตือนนี่มันก็จะแบบ อะไรอ่ะสั้นยาวแช่ยาว <laughs> โอ้ยมันจะละเอียดไปไหนเนี่ยต้องบอกว่า สำหรับผมปิด <laughs> เอาเฉพาะเวลามีใครโทรเข้าดีกว่ามันเก๋ดีแค่นั้นพอแล้วประเภทแบบมี SMS มามี LINE มามี Facebook มามีเมลมามีอะไรมา ไม่ต้องก็ได้เอาแค่โทรเข้าอย่างเดียวมันเก๋ดีแค่นั้นพอ มันก็นะอันนี้ แล้วแต่พี่จะเลือกนะพี่จะตั้งอะไรพี่ก็ไปตั้งในเครื่องพี่นะแต่มันเลือกที่จะตั้งได้โอเคไหมอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าแสงสีขอบจอตั้งปิดตั้งเปิดตั้งสีตั้งอะไรพี่ก็ไปตั้งเอาก็แล้วกันมันเลือกมันให้พี่เลือกได้อะพี่จะตั้งแบบไหนในเครื่อง vivo ไปเล่นดูหนุกดีก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ